ตลาด
ร่วมด้วยช่วยขายโดย น้ำนมถั่วเหลือง และตะซอย ธัญพืชตราไร่ทิพย์
นี่คืออะไรคะ
กุ้ยช่ายค่ะ
ใช่
อุ้ย
หอมมากอร่อยมากด้วย นี่คือที่เสียบไม้ย่าง
นี่ ที่เสียบไม้
ใช่ค่ะเสียบแล้ว
อันนี้คือที่เสียบเสร็จแล้วก่อนย่าง
เจด
ทำไง
ครับ
พี่ถามหน่อยเจดไปทำมาแล้วใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับผมทำมาแล้ว แต่ว่าวันนี้ผมอยากให้พี่ๆทั้ง3คนลองทำดูบ้าง
พวกพี่แข่งกันเหรอ
ไม่แล้วทำไมพี่ต้องทำตามคำสั่งของเจดด้วยพี่จะได้อะไร
ผมจะให้พี่แข่งกันไง ว่าใครทำเสร็จก่อน
อ๋อ
แล้วเสร็จก่อนจะมีโอกาสได้กลับไปนั่งกินต่อ
ใช่
ขอคำแนะนำจาก
อ่ะยังไงก็ได้
โอเค
พี่ต่าย
พี่ยอมพี่จะกลับไปนั่งกินต่อ
นี่
ใส่ก้านก่อนค่ะใส่ก้านเสร็จแล้วก็เรียงใบเดี๋ยวไม่ต้องทีละใบนะคะเพราะมันจะแตกก็หยิบประมาณ 3-4 ใบค่ะแล้วก็แทงลงไปในนี้คือเราพิถีพิถันมากนะคะกว่าจะต้อง
ใส่ก้านก่อนแล้วก็ใส่ใบ ต้องหลายใบ
พิถีพิถันอันนี้มันจะจิ้มยังไง
เอามันต้องล้างเสร็จแล้วก็ต้องมานั่งตัดเสร็จแล้วก็หลังจากที่เสียบเสร็จแล้วเราต้องแช่น้ำอีกประมาณ 15 นาทีเพื่อที่จะเพราะว่าตรงตามซอกเนี่ยค่ะมันจะมีขี้ดินอยู่โอเค
ไปล้างอีก ว้าว เอาเลยไหม
พี่เจษ
อ่ะผมนับ1
หนึ่ง
2 3
โอ้ยตายแล้วมันไม่ได้จิ้มง่ายขนาดนั้นด้วยไง
พี่เอาที่มาผมมาทางนี้
เอาเลย
เอาค่ะจับอย่างนี้จับอย่างนี้ค่ะโอเคเอาเรียงเลยค่ะจับใบเลยโอเค
ทำยังไงล่ะ
สองอัน
ค่ะ
โอ้ยใบเล็กจิ๋วมากเลยพี่เอ้ย
ขอ3 อันได้เลยค่ะ นี่ค่ะเอาใบหนาๆใบหนาๆโอเคโอเคได้ค่ะ
เสร็จแล้ว
เฮ้ยของหนูเยอะกว่าอีก
ไม้เดียวพอ เอาทุกคนนิ่งทุกคนนิ่งปากจะแหลมไปไหน อันนี้
นี่คุณเอก็สวยสวยสวย
เอเท่ากันอันนี้ได้
พูดจริงๆนะพี่นะ10 บาทมันลำบากมากเลยต้อง
ใช่
ใช่กว่าจะได้ไม้
มานั่งจิ้มทีละไม้
เอาอย่าตกลงมาสิอายเขาลูก
หนึ่ง แล้วว่าลูกค้าสั่งทีอย่างเงี้ยค่ะ5 ไม้10 ไม้ก็ไม่ได้สั่งทีละไม้อะค่ะบางที
อ๋อก็เห็นเราเสียบกุ้ยช่ายเรียบร้อยคนที่ยืนอยู่ตรงนี้เขาทำเหมือนกันนะ
สั่ง
นะ
เขาทำเหมือนกันเดี๋ยวเราลองกลับไปดูว่าน้องเจดเขาจะรอดเหมือนเราหรือเปล่าลองไปดูค่ะ
ผมทำแล้ว
ร้านที่นี่เฉิงตูถ้วยชามช้อนส้อม เมื่อล้างเสร็จแล้วจะต้องใส่ตู้อบฆ่าเชื้อก่อนนำไปใช้อีกด้วย ใครอยากจะสัมผัสรสชาติอาหารสไตล์เฉิงตูแท้ๆก็มาได้ที่นี่เลยล่ะค่ะ นอกจากสุกี้หม่าล่าและอาหารจานเดียวนานาชนิดแล้ว ยังมีปิ้งย่างหรือบาร์บีคิวหม่าล่าสูตรเด็ดเฉิงตู ทั้งข้าวโพดย่างหรือกบย่างทั้งตัว ปลาซาบะทั้งตัว เนื้อวัว เนื้อแกะ เนื้อไก่ หมูเอ่ยสามชั้นเอ่ยสารพัดกว่า 60 ชนิดเลยล่ะค่ะ และการเสียบก็ไม่ใช่ง่ายๆ บอกเลยอย่างใบกุยช่าย หลังจากล้างทำความสะอาดอย่างดีแล้ว ก็หั่นเป็นท่อนและเสียบทีละใบ ทีละใบ
เสียบก้านลงไปก่อน ลงไปอย่างนี้ตรงๆง่ายๆก็พยายามให้มันอยู่ในระดับเดียวกันพอมันออกมามันก็จะสวยเห็นไหมคะว่ามันต้องเสียเวลามาก เราไม่ชอบอะไรที่ง่ายๆค่ะต้องทำอย่างนี้ เวลาปิ้งเวลามันอร่อยมาก
เนี่ยครับ
กว่าจะเสียบได้แต่ละไม้ใช้เวลานานเลยล่ะค่ะ เข้าปากแป๊บเดียวเอง เสียบกุยช่ายเสร็จก็ไปเสียบเห็ดเข็มทองกันค่ะ ไปดูว่าเขามีเทคนิคยังไง
นี่น้องเจดูเสียบเสร็จแล้วจะเป็นอย่างนี้น้องเจคิดว่าจะทำยังไงทานดู
ถ้าให้ผมเดานะ
จะ
มันจะเสียบตรงนี้ป่ะ
เปิดเข้าไปเลย แล้วเราก็ทำอย่างนี้ด้านข้างออกมาเป็นแผลละ
ตัดออก
พอรู้เทคนิคแล้วก็ง่ายนิดเดียว สนุกเขาละค่ะ หลังจากเสียบเห็ดเข็มทองเสร็จแล้วก็นำไปปิ้งย่างมาล่าสูตรเด็ดเฉิงตูกันค่ะ
น้องเจอยากทานอะไรดีคะเลือกออกมาได้เลยเมื่อกี้เขา
ครับ มันโถอะครับ
ใช่ค่ะมันโถคือลูกค้ามาเอ้ยมันโถไม่เคยทานคือมันอร่อยมากเลยค่ะเวลามันปิ้งออกมา
วิธีการปิ้งย่างจะต้องใช้น้ำมันที่เคี่ยวกับลูกกระวานและใบกระวานทาให้ทั่วขณะปิ้ง จากนั้นโรยพริกหม่าล่าลงไป
ตัวนี้ค่ะจะเป็นพริกของที่จีนใช้ถ้าเกิดลูกค้าชอบระดับความเผ็ดเราก็จะเพิ่มได้เสร็จแล้วก็จะใส่เกลือที่เด็ดสุดของทางร้านคือเราจะใช้หม่าล่าเอาไปบดให้มันละเอียดเสร็จแล้วก็จะมาโรยอยู่ข้างบนนี้ใช่มันจะมีความทั้งหอมทั้งชา
ก่อนเสิร์ฟจะโรยด้วยไชโป๊ซอยละเอียด ตามด้วยต้นหอมซอยและงาขาว
เป็นไงคะ แล้วก็มีความหอมใช่ค่ะคือกินไม้หนึ่งอ่ะหยุดไม่ได้เลย
โอ้หวานมากครับ ใช่ แอนลูกค้าใช่ไหม
ที่เมื่อกี้น้องเจทำมาตัวนี้เลย
มันอ่อนอะเนาะ
มันจะหอมกุ้ยช่ายเวลามันโดนความร้อน
อืม
อร่อยไหมคะอร่อยมากอันตัวนี้ขายดีมากค่ะตัวนี้
อันนี้อร่อย
อร่อย กินง่าย จะสั่งแบบเผ็ดน้อย ชาน้อย หรือเผ็ดมากชามากก็สั่งได้เลย ไม่แพงค่ะ มีราคาตั้งแต่ไม้ละ 10 บาท ไปจนถึงไม้ละ 120 บาท ตามวัตถุดิบนั่นเอง ของข่าวแซ่บๆไปแล้ว เรามาลองของหวานสไตล์เฉิงตู เรียกว่าปิ้งเฟินบอกเลยต้องลองนะคะ เมนูนี้
คือวุ้นหิมะน้ำตาลแดงที่สำคัญไฮไลท์คือน้ำตาลแดงเราใช้คือน้ำตาลตัวนี้อ้อย 100% มันจะมีความหอมในตัวของมันอยู่แล้วต้องมาเคี่ยวเคี่ยวเสร็จแล้วก็จะใส่ข้าวหมัก
อ่า
ตัวนี้ข้าวหมักเราก็ทำเองนะคะ3วัน
นี่ข้าวหมาก ครับนี่อะไรฮะ
ใช่อันนี้คือซันจา
ซันจา
ซันจาค่ะน้องเจเคยทานไหมคะ
ที่มันเป็น
แผ่นกลมๆสีแดง
อ๋อ
เหมือนกับว่าพอเขาลูกค้ามาที่ร้านนะคะพอเห็นปิงเฟินนี่เป็นอะไรที่ตื่นเต้นของลูกค้าเขามากเลย
อ๋อเขาคงคิดถึงอาหาร
แล้วด้วยอากาศของเราเนี่ยมันร้อนพอมาเจอตัวปิงเฟินตัวนี้ค่ะเหมือนเขาทานแล้วก็มันจะชื่นใจอย่างเงี้ยค่ะเลยแค่นี้มันก็จะเย็นในตัวของมันแล้ว
อืม อ๋อถ้าเกิดมันเย็นๆมากๆมันน่าจะอร่อยมาก
ตัวนี้ก็ถ้วยละ60 บาทเองค่ะ
อ๋อไม่แพงนะครับ
ค่ะ
ปิ้งเฟินมีให้เลือกกิน2แบบค่ะ แบบข้าวหมากกับผลไม้ กินดับร้อนอร่อยชื่นใจจริงๆ เอาเป็นว่ามาที่นี่เฉิงตู เหมือนบินข้ามน้ำข้ามทะเลไปกินที่เฉิงตู เมืองจีนนู้นเลยเชียว และเพราะความใจดีที่สละเวลามาสอนมือใหม่หัดขาย ตลาดสดพระราม 4 ขอมอบผลิตภัณฑ์ปรุงอาหารตราเด็กสมบูรณ์ ใส่ใจทุ หยดเพื่อคุณและคนที่คุณรักให้หนึ่งกระเช้าค่ะ
เจดก็ทำได้
เห็นยังเห็นยัง
ทุกวันนี้มีหนึ่งสาขาเท่านั้น
ไปเฮียนกระหือรือในการ
ตอนนี้คือมีหนึ่งสาขา แต่ว่าก็กำลังจะ plan
เปิดแฟรนไชส์
ใช่ทำแฟรนไชส์
ที่ไหนคะ
ว้าวเขากำลังจะทำแฟรนไชส์แฟรนไชส์
ใช่
ใช่ค่ะ
ดังนั้นใครที่สนใจก็เตรียมตัวเนาะเผื่อแบบว่าใครอยากจะเปิดก็ติดต่อกันไปได้
ได้ค่ะ
เจด
เปิดแฟรนไชส์เลยน้องเจด
กินเยอะๆนะ เพราะว่าตอนนี้น้ำหนักลดด้วยใช่ป่ะต้องดูแลสุขภาพนะ เพราะว่าเราต้องฟื้นกลับมาให้ได้อะ
ต้องมายุ่งกับเขาเขามีคนดูแล แต่ตอนนี้เป็นงูอยู่
เป็นไรนะ
เป็นงู
งูอ๋อ
รู้จัก
ใครนะใครนะ
ทัศนียภาพ
วิว
อ๋อ
นั่นแหละ
ผมยังงง
แหม ทัศนียภาพ
พี่เหี่ยวคิดไม่ทัน
ทัศนียภาพ
น้องวิวเขาดูแลเราดีป่ะ
เดี๋ยวนี่เรื่องงานเหรอ
เอ้าก็ไม่ทำงานก็ต้องถามเรื่องนี้
ช่วงที่ผมอยู่โรงพยาบาลเขาปีใหม่พอดี แล้วเขาอยู่ในช่วงที่แบบละครยังไม่เปิดกล้องยังปิดกล้องอยู่
ยังมีเวลา
เฮ้ยแต่พอพูดถึงแก้มเป็นสีชมพูเลยนะเราอะ
ร้อนนี่มันร้อน
มาล่าไง
เอาวันนี้ต้องขอขอบคุณน้องเจดมากนะครับและขอขอบคุณน้องพีทแล้วก็พี่ต่ายด้วยนะฮะขอบพระคุณมากครับ
ครับ ขอบคุณครับ
อย่าเพิ่งอิ่มกันนะคะคุณผู้ชมค่ะเพราะว่าช่วงหน้ารถเมย์จะพาไปกินของอร่อยๆทั้งตลาดเลยรับรองว่ามีพุงเดียวเนี่ยเอาไม่อยู่แน่นอนนะคะ จะเป็นตลาดไหนพักสักครู่เดียวจ้า
สนับสนุนช่วงมือใหม่หัดขายโดย ซอสหอยนางรมสูตรเข้มข้นตราเด็กสมบูรณ์
ตลาดสดพระราม 4